เปิดกล่องปืนที่ส่งมาขายนะครับ กล่องค่อนข้างยับนะครับ เพราะว่ามีการกระแทกมานะครับ เป็น 1911 นะครับ สภาพนะครับประมาณนี้นะครับ มีรอยถลอกค่อนข้างเยอะนะครับ แมกกาซีนนะครับ เดี๋ยวลองเติมแก๊สนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูกันนะครับ ข้างในก็ปกติดีนะครับตรงนี้ มันใส่ยากนะชุดท็อป สักครู่นะครับ มันไม่ลง เจ้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันตกรางอยู่ ตัว ท่อกับ นี่ โอเค โอเค ใส่ยากนิดนึงลองระบบให้ดูนะครับ นี่ไม่มีลูกนะครับ ไม่กำหลังอ่อนนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ กดหลังอ่อนยิงนะครับ มีลูกคาอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ ระบบปกตินะครับ แต่ว่าลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการโอนเงินให้ผู้ขายนะครับ ส่วนท่านใดสนใจตัวนี้ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดในการติดต่อไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ